ไม่ได้เอาก่ออีกแล้ว ลืม
Ten seconds.
Walls reinforced!
Five seconds to insertion. Op four has located a bomb.
Reload.
อ่าถอย
โซ่ตาย
ถอยเลย
Loading mag. Swapping mags!
เปิดจอบอนะเดี๋ยวตามให้
อืม
สิบแปด
มาเลยพี่มาแล้วมาสามมาสามมาสาม
แม่งผมตัวจัดเลยผมเจาะประตูปุ๊บตายเลย
ตายแล้ว ตายใช่ไหม
เออ
โอ้ย
ตายหน้าเจาะนี่แหละ
เออ
โอสะนะโอสะ
นี่ตีมึงออกมานี่
เออข้างหลังก็มีว่ะ
ลัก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 ไม่รู้ใครมึงออกไป เออกำลังออกไปผมคนหน้าบ้านเลย
อันนี้
เข้าเข้าด้านหลังนะ ผมหนีก่อนเมื่อกี้มันรู้ตำแหน่ง กลับขึ้นไป กลับขึ้นไปแล้ว
อยู่หน้าต่าง
ดูปินโนให้อยู่นะ
ปักเคมอหน้าต่าง เดินไปทางนู้นละ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยนิดเดียวเองไอ้เหี้ยเผลอกดคลิก ดีพอดีเยอะไป ตรงหน้าประตูมีนะ
One friendly operator remaining.
อุ้ย
หน้าประตูตรงนั้นก็มีซ้ายขวามี
โทษครับ
ไม่เป็นไร ได้
ว้า
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
ประเด็นก็คือแม่งพอดีเลยจังหวะแต่จังหวะเห็นมัน อยู่มุมเหี้ยกันมากเลย กูก็ยิงเอ็ด
ไม่รู้ว่ามันแฮกกล้อง
โอ้ยไม่เป็นไรแม่งก็ไม่ต้องใช้กล้องอะ กลัวนี่แล้วกัน เน้นตัวแฮกไม่ได้อะ ดีที่สุดแล้ว ถ้ามันจะมันน่าจะหยิบบาว่ามาอีกอะ เออขับขันไม่น่าเอานะเอาฟอสดีกว่าไหม กลัวตีนเพื่อนแตกเวลาเข้าไซส์มากกว่า กูจะหามากเลยไอ้เหี้ยปื้มวิ่งมา แล้วแม่งโดนแฮกอะ ตัวแม่งร้อย
Protect the bombs.
ตายผมยิ่งมีประวัติไม่ดีกับขันอยู่ ตายแล้วขันแล้วทีมแพ้เลย แอบก่อนแอบก่อนเดี๋ยวมันรู้ว่าผมบอลพอดี
Bomb location compromised.
ยี่สิบบาท
Plan accordingly.
เออ ถ้าถูกเมกะเกษตร
Ten seconds remaining. Five seconds left.
ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องปิดสองแผ่น ถ้าปิดมันจะยิงยาก คนละแผ่นปิดแค่แผ่นกลางพอ
Bomb located by Op four.
ช่วยด้วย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 
ปล่อยเพิ่มตรงไหน กูอ้อมนะ
อยู่นะผมเป็นโรคเป็นโรคเป็นโรค
กูอ้อมกูอ้อม
โรคใหญ่โรคใหญ่
ดีดิ
สองตัวโอ้โห ได้ได้ได้ยิงหลังตีพี่มันเข้าห้องกระทิงไปแล้ว ยิงหลังตีเข้าห้องกระทิงไปแล้วสองตัว
โอ้ โอ้เฉยๆอีกแล้ว
โจ้ทำไหนกันวะเนี่ย เออ อุ้ย
เหลืองเหลืองเหลือง
บันได อืมไม่มีใครดูกล้องเลยวะ ลงล่างแล้ว ลงไปห้องข้างล่าง
One friendly remaining.
โลโลมากเลยอ่ะ
เซตบีนะ อ่ามึงไม่กดเลขห้านะ
Op four has deployed a defuser.
ปล่อยเลย
You need to destroy it.
ฟรีฟรีฟรีคิว
โอ้โอ้เหี้ยอะไรมันด่าวะเนี่ย
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
ไอชิบ หาย มึงกว่าจะยิงกูได้ ไอ้สัสเว้ยทรมานชิบหายกูเฮ้ย
ปัญหาระดับโลกเลย โลมา
ไปห้องเดิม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 
ห้องนี้แหละพี่ห้อง
ห้องเดิมห้องเดิมติดซ้ายแล้วผมติดซ้ายแล้วผมกลัวกลัวโล่ โล่แม่งเยอะจัด
กูอยากเปลี่ยนห้องเมื่อก่อนแม่ง
อะไรนะ
โดนยับเลยอะเปลี่ยนแม่งก็ได้
เอาเปลี่ยนก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เฮ้ยตัวแค่ทางโล่อันดับหนึ่ง แตก
ไม่มีใครดูกล้องของพี่ประเด็นอะกล้องแม่งเคลียร์ไว้ไวฝั่ง
Secure the bombs.
เบียดเลยเฮียแม่ง
โหดมากเลยกูจะยิงโหซ่าให้แต่ไม่มีใครดูกล้องบันไดเลิงเลย
ไม่ทันแล้วผมก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เข้าไปไปนั่งไหลมึงนี่แหละตายแล้วปึ๊บ
มันไม่ใช่มึงไงทางหมายถึงคนอื่นมึงเล่นอยู่มึงดูไม่ได้หรอก
ผมผมก็เล่นอยู่เหมือนกัน
ประเด็นก็คือมึงควรเล่นกล้องเว้ยปึ๊บมึงแตกแน่
Be advised, Op four has found a bomb.
โอ้แย่แล้วโดน แข่ง
Ten seconds remaining.
เจอแล้วโดน
Five seconds and counting. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
มองหาพ่อไงสัตว์
กลับซ้ายเลยกลับซ้ายเลยอย่างงี้
ตอนนี้ เออ
ทำโล่ให้โล่เดินให้ด้วย
แม่งยิงไกลๆแล้วก็ปาหลอกโอเคได้ จะเจอ
อ่ะไอ้เหี้ย แคสอยู่นิ่งๆได้ไหม
ดันมาเกมรูม ดันมาห้องฟุตบอล
โอเคโอเคโอเคข้างล่างไม่มีโอเคมีตัวอยู่ล่างปึ๊บ แม่งพยายามยิงไฟฟ้า
ไม่พี่ดูกล้องให้อยู่ไอ้ปื้มไม่มีมึงเล็งทางนี้ไว้เลย
จบ มา มาครับต่อแล้ว
มาตรงเนี้ยเยอะมากเนี่ย เพิ่มระวังข้างล่างนะ
มันอยู่หน้าต่าง
โล่โล่มาครับ
ข้างล่างไหนมึงข้างล่างไหนข้างล่างข้างล่างกระดาษที่กูดูอยู่ไม่มี
ช็อตดิช็อตดิ ช็อตถ่วงหน่อย โอ้ยจอจอจอ
มันล้มมันล้ม ไม่โดนไม่โดนมันล้มมันล้มมันล้ม
ตายโล่ตาย
มีคนห้อยขึ้นมาช่วยมันอยู่ ยิงกล้องทิ้งด้วยไอ้ปื้มกล้องแตกไอ้กล้องโดนแฮกแล้วเออ
โดนเข็มอ่ะโดนเข็มมันโดนเข็ม
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับนอกเก็บ
อยู่ไหนปิงดิปิงดิ
มาห้าออกไปแล้วพี่
เออทำดักได้
ใครวะ
ขวา
ใครมีแค้นวะ
ปิง
อยู่ขวาลึก พีกดิ ไอ้เชี่ยน่ะ อ๋อไม่อยู่
เป็นยังไงวะ
ไม่มีไม่มีอะไรวะ
อ่าแคสก็ไม่บอก
อ่ะอยู่
มันออกไปข้างนอกแล้วถ้างั้นอ่ะมันออกจากข้างนอกไปแล้ว อยู่ข้างล่างนี้บันไดฉลามบันไดฉลามกำลังขึ้นบันไดฉลาม
อยู่ดีก็ เอ้าอยู่ดีก็หัวร้อนเว้ยลมกระจอกเอ้าอะไรผม
เฮ้ยเฮ้ยเข้านี่เข้านี่โอ้โหยิงไม่ทันกระลาดกระลาดกระลาดไม่ตรงกลางตรงกลางไม่อยู่ข้างล่าง
โอ้ย เอ็ดเอ็ดเอ็ดกำลังจะเข้าปาร์ตี้นะเ ข้าทางนี้เข้าทางนี้
One friendly operator remaining.
เฮ้ย เหี้ย
อ้าวเวรกรรมเลยทีนี้
หลังกำลังเข้า
เอาเอาเอาจ็อกกี้บีก่อน
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
เอ้าเกิดประเด็นว่ะ
อย่างเงี้ยปิด Spotify เลย
เป็นอะไรมากไหมเออ
อ่าได้ไอสัตว์ไอหน้าหีกูส้นตีนนะพวกมึงเนี่ยได้ได้เดี๋ยวกูเอาโล่ปิ้วไปทุบมึงเนี่ยไอหน้าหีมึงมาดิไอสัตว์หน้าหีจัดไอสัตว์อย่างกับมันเล่นเก่งอ่ะโดนผมยิงแล้วมันหัวร้อนเว้ยพวกพี่
มึงไม่ต้องพูดหรอกกูไม่มีอะไรจะพูด
เออ
บ้านอยู่ไหนวะ
ไอ้ปื้ม
They need to locate a bomb.
โอ้โห
Your drone has found a bomb. Ten seconds to insertion. Five seconds before insertion. You've located a bomb.
อะ
Make your way to its location and defuse it.
อะไร
ไอ้เชี่ย
อยู่กับแม่
บ้านแม่งอยู่ไหน
เอออ่ะมองไม่เห็นนี่อะไรเลย
แพ้ก็แพ้พี่ไม่เป็นไรเจออย่างนี้เดี๋ยวกูลงแข่งธรรมดาแม่กลางไว้เดี๋ยวกูตัดลงนะ มีนะมันเล่นอยู่ห้องไอ้นั่นนะห้องแดงอะไรเล็กๆอะ
Cluster charge deployed.
ไอ้ที่บะ
มีตัวมีตัว
อยู่มาร์คห้าพี่
ไปได้แล้ววะไอ้ปื้มเหรอ
ใช่
มึงไม่เปิดกำแพงอ่ะ
โอ้ยชี้
ใครเปิดไม่ได้
ปิดไปเลย
Deployed.
ไปดูว่ามันยังหันหลังอยู่เอ้าขวาเดินผ่านมึงไปแล้วอ่ะบัณฑิตอ่ะเออห้องน้ำอีกตัวหนึ่งอ๋อเสียงมึงเหรอเสียงมันนั่นแหละสักสักทาง
เอ้าตายพร้อมกัน
ทีเนี้ย
โอ้นิดเดียว เอง
Friendly, last operator standing.
โทษแบบพี่ครับโลกกู้เลย
อ่าโลเล่น
เฮีย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เป็นไหมเนี่ย โลไม่ถอดโลแล้วตีครับ
โอ้ที่จริงอะ
อ่าเรียบร้อย
ที่จริงพับอะมันไม่ต้องหมุนตัวทุบแม่งเลยให้มันตันทีนึงแล้วก็ยิง
ปิดแชทมันปิดแชทมันจะได้ไม่เห็นทำอะไรที่มันบาดตาเชี่ยนี่แม่งกดเจออีกตาไหมวะ
ได้เลย
อ่าออกออกเขาเลิกเล่นกันหมดแล้วเหรอเนี่ยออกกันกระหน่ำเลยเขาเลิกเล่นกันแล้วเหรอ
ไป ไม่นะเหมือนแกออกดิ
ได้เอากดเลยกดเลยกดเลยพี่ยังเล่นอยู่
แกก็ยังอยู่ในดิสนะ
อะไรวะเล่นของเกมไปเลย
เดี๋ยวนะมีคนอยู่ไม่ใช่เหรอคนหนึ่ง
ไม่เขาออกไปแล้ว
มึงเตะเขาเหรอหรือเขาออกเอง
เขาออกเองเขาออกดิสออกเขาออกดิสไปสองคนเลยออกเซฟตี้กูไป
ไม่นะ
standard บอกเนาะหรือจะ
เดี๋ยวนะมีคนอยู่นะอีกคนหนึ่งออกอีกคนหนึ่งอยู่เอ้าเป็นเหี้ยอะไรอ่ะกูพักก่อนทั้งนั้นแป๊บนึงโอ้ยเหี้ยคนน้อยไปแป๊บนึง
ไงพี่วินจะเล่นอะไรต่อ
เดลต้าฟอร์สก็ไปเล่นไอ้ไกหน้ากันหมดเลยกูเล่นแต่ stream เนี่ย
คืนต่อไหมหรือพอ
พอมึงพอเจอเมื่อกี้แม่งก็เดี๋ยวกูตัดปิดไลฟ์ก่อนแล้วก็ตัด
แรงเลย
อีกคลิปหนึ่ง